สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันกับอาหารสไตล์จีจี้ค่ะ เมนูวันนี้นำเสนอเมนูต้มเลือดหมูค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีตับหมูลวกค่ะ เลือดหมูค่ะ และหมูสับค่ะ หมูสับนี้จีจี้หมักแล้วเรียบร้อยนะคะ ไส้หมูก็ลวกแล้วนะคะ เอาลงไปตุ๋นในน้ำซุปได้เลยค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือผักค่ะ ผักที่วันนี้จีจี้ใช้นะคะ ก็จะมีผักสลัดต้นหอมขึ้นช่ายแล้วก็จินจูฉ่ายค่ะ แล้วอย่าลืมเจียวกระเทียมไว้นะคะ เพราะใส่ตอนท้ายนะคะ มันจะช่วยทำให้เมนูนี้หอมแล้วก็อร่อยขึ้นค่ะ หลังจากที่เราตุ๋นไส้ได้สักพักหนึ่งนะคะ ให้เรานำหมูบดที่เราหมักไว้แล้วนะคะ มาปั้นเป็นก้อนๆแล้วใส่ในน้ำซุปได้เลยค่ะ แล้วต้มต่ออีกสักพักก่อนที่เราจะลงตับแล้วก็เลือดที่ลวกแล้วลงไปนะคะ ตับกับเลือดต้องเอาลวกก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เหม็นคาวเลือดค่ะ ต้มต่ออีกสักพักให้น้ำเดือดนะคะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมลงผักได้เลยค่ะ ตัวผักนะคะเราอย่าลงนานนะคะ หลังจากที่เราลงผักแล้วนะคะ ให้กดผักลงไปในน้ำซุปนะคะ แล้วปิดแก๊สได้เลยนะคะ ไม่ต้องไว้นานเพราะว่าผักจะสุกเกินไปค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องตบท้ายนั้นนะคือกระเทียมเจียวค่ะ กระเทียมเจียวนี่จะช่วยทำให้เมนูนี้หอม แล้วก็น่ารับประทานมากขึ้นนะคะ ส่วนวิธีปรุงรสนะคะ จีจี้ก็ใส่คนอร์ก้อนไปหนึ่งก้อน แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวแล้วตามด้วยเกลือค่ะ แล้วชิมรสชาติให้มันพอดีก็พอละค่ะ เสร็จแล้วมาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟบนโต๊ะแล้วค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ